สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เราก็มาดูว่าประโยชน์ของน้ำมะขามเปียกนะคะมันจะมีประโยชน์อะไรนะคะไปดูกันเลยค่ะและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่หน้านะคะไปดูกันเลยค่ะน้ำมะขามเปียกช่วยแก้ท้องผูกระบบขับถ่ายน้ำมะขามเดืองเพื่อสุขภาพแก้ท้องผูกน้ำมะขามมีบอกได้เลยว่า คนในทำมานับครั้งไม่ถ้วนเลยนะคะเป็นน้ำที่ชอบทำมากคนที่สุดนะคะ ซึ่งมันทำง่ายอร่อยให้รสเปรี้ยวอมหวานแล้วก็ใช้งบไม่เยอะด้วยจะมาดูสรรพคุณกันดีกว่านะคะ อย่างที่รู้กันว่าในมะขามเปียกนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายนะคะซึ่งนอกจากจะไว้เติมรสเปรี้ยวให้กับอาหารได้แล้วนะคะหลายคนนิยมมาทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพด้วยค่ะเพราะในมะขามนะคะมีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะสามารถป้องกันอาการหดได้ดีทีเดียวนะคะแล้วยังโดดเด่นด้วยสรรพคุณในการแก้อาการท้องผูกแล้วมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นนะคะ แถมยังมีสารช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะวันนี้เราจึงนำสูตรน้ำมะขามมาฝากให้ผู้ที่มีอาการท้องผูกบ่อยๆนะคะนั้นได้ลองทำดื่มกันเพื่อช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมมะขามเปียก100 กรัมนะคะ น้ำ3ถ้วยน้ำตาลทรายแดง180 กรัมนะคะเกลือป่นเศษ1ซอง ช้อนชานะคะน้ำแข็งก้อนสำหรับรับประทานคู่นะคะวิธีการหนึ่งนะคะ ใส่น้ำกับมะขามเปียกลงในหม้อนำขึ้นตั้งไฟอ่อนคนผสมผลมะขามเปียกระบายแล้วกับน้ำต้มจนเดือดยกลงจากเตานะคะกรองเอาแต่น้ำสองนะคะ เทน้ำมะขามเปียกกลับลงในหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟปานกลางเติมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่นคนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลทรายละลายนะคะต้มจนเดือดยกลงจากเตาพักทิ้งไว้จนเย็นนะคะ เวลาจะดื่มใส่น้ำแข็งลงในแก้วตักน้ำมะขามเปียกใส่แต่งให้สวยงามพร้อมดื่มทำแล้วอย่าลืมแชร์กัน ให้ทุกคนดูนะคะเป็นน้ำที่กินและมีประโยชน์มากใช่ไหมคะแล้วก็คุณอย่าลืมแชร์เพื่อนๆทุกคนที่เพื่อนรักแล้วห่วงใยได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ